สวัสดีค่ะ
ไปเบิ่งแม่ขายตัวด้วยค่ะเด้อพี่น้องค่ะพี่น้องสิบหกท่านค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
พี่น้องสิบหกท่านเดี๋ยวอ่ะ
อร่อยไหมครูเอล
สวัสดีค่ะแม่เล็กแม่เล็กสวัสดีค่ะกินข้าวนะคะ
อร่อยค่ะ ของ
สวัสดีค่
นี่ไลฟ์สด
ชอบค่ะ
ะ
ตำกันไปเลยค่ะไลฟ์สดตำกันไปเลย
บ่ถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิป
อ๋อบอกถ่ายคลิปบอกค่ะ
อืมคนงามต้องอยู่ในคลิป
โอ้ เลิศอยู่
เออเลิศอยู่
อืม
แม่เล็กกินข้าวนะคะ
มาขอข้าวบ้านลูกสะใภ้กิน
เอ
อืม
อืม
อ
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัว
ลูกสาวจะได้รักมากๆ
แต่รู้สึกว่าอร่อยทำไมหันหน้าใส่อันโอ้หันหลังใส่ผ้าขาวจังซั่นนะ
อ๋อพุงค้ำค่ะ นั่งไม่ได้ พุงมันค้ำ
คุณสาวโคราชสวัสดีค่ะ
อืม
คุณกิติพรแม่โชว์ไม่พาลูกชายบัวมาด้วยวันนี้มากินข้าวบ้านลูกชายใช่ค่ะคือขี่เลยบ้านบัวมาเลยค่ะไม่ไม่ได้แวะบ้านบัวเห็นว่าเขาไป
นอน
เข้าไปอัน
เขาไปจับปลากันก็เลยแบบ
จับปลากันพุ่น
เลยมาขอข้าวบ้านนี้กินค่ะ
บ้านนู้นก็ไม่มีค่ะ
แต่บ้านบ้านนั้นไม่มีข้าวค่ะถ้าเราไม่ทำก็คือไม่ได้กินนะคะบ้านนั้นอ่ะ
เออ
บ้านนี้มีข้าวรอแล้วค่ะ
เราต้องตรงมาก่อน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้บอกด้วยนะ
<laughs> มาถึงพอดีผ้าเขา
ก็คือมาถึงก็ตะโกนเลยลงจากรถ
หิวก่อนเด้อหิวข้าว
มาถึงกันลงเลย <laughs> ยังดีโอ้แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกมานี่จังไดก็ได้กินปลาแดกก็มีในไห
อย่างเลิศ เออจกปลาแดกจำเลยจ้าจำบิจำบินะคะ
เดี๋ยวนะ
ปลาแดกก็มีในไหเขานี่พอได้กินอยู่แต่ว่ากลับนี่ก็บ่อึดคือกัน
ไม่โชคดีที่ยังมียังอยู่บ้านไงปกติไปทิ้งหญ้าเกี่ยวหญ้านะ
อืม
แม่นจุอันปกติหมู่บ้านนี่ถ้าหมู่บ้านซ้ำนี่อยู่นำอันนั้นไปหาตัดไม้ แขกบ่ได้รับเชิญก็หลาย
สามคนดิบ่
อันนี้อันแขกยังไม่ได้เชิญหมายถึงสามคนใช่ไหม
ๆบ่ เนี่ยน่ะๆแมงวัน
อย่างวะ
งงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะกุศลาทำมาเนี่ย
เออ ยังบุซวงแต่แต่กุศลาอยู่ได้
อืม ตกใจอะเมื่อวาน
มองหน้ากันแบบเลิกลักพระสวดผิดบทหรือเปล่า
สวด ไม่ใคร
กุศลา
แมนบดอ
ได้ยินบ่
โอ้นั่นนะเออกุศลามันเป็นอันส่วนให้อันเออ
จบ
แมนแต่เมื่อวานเพื่อนมีอัน
เจ้าของวันเกิดสะดุ้ง
กระดูกสร้างกระดูก
อืม
โอ
สร้างไปน้ำสี่เชือกก็มีช้างเป็นสี่เชือกช้าง
้ โอ้มีกระดูก
ทั้งเป็นกับทั้งตาย
ตายสี่เชือก เพื่อนก็เลยได้สวดบนน่ะนำทั้งนี้ก็ลื้อล้าแหละลื้อล้า
อ๋อ อ๋อ อ้าวก็ตกใจนะเจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิด
คุณน้องได้ยังกินเนาะจ้า
เอ้าทำไมกุศลา
รีบหันไปหาคุณยาย
เอ้าทำไมกุศลา
คุณยายบอกอ๋อเขาทำบุญให้ช้างก่อนอ๋อ
อ๋อ โอ้ที่
อืม
เออที่ที่เพิ่นมันนั่งอยู่ข้างหน้าเสือดำๆไปนะ
อืมใช่ค่ะที่เขามีทีมของเขาที่แรก
รถ รถกระบะ
อ๋อ
ที่แรกน่ะ หนูน่ะคิดว่า มีไอ้หลวงตาไอ้อะไรนะ ซื้ออะไรมาอีกหรือเปล่าไปอุดหนุนใครไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหมือนพวกเหมือน มันอ่ะ
อืม
อ่าไปอุดหนุนมากี่กิโลอ่ะ
เขานึกว่าเขาเอาของมาถวาย
ยี่สิบโลสี่สิบโลเมื่อวานนี้
<laughs> ตกใจเลยที่เจ้าของวันเกิด
ตกใจ ตาเหลือเลย
อืม
สะดุ้งเลยพี่แอลบอกทำไมกุศลาจะถามพี่พี่แอลทำไมมันทำไมกุศลาวะกุศลาจดจบ
อ่ะ
แกงก็แกงหน่อไม้กับแกงป่าจ้าโอ้มาเป็นแต่แสบท้องแท้นอประเทศนี้
จิ้มไข่
จิ้มไข่
แต่ชอบอุ้มอ่ะ
ไข่เค็มก็อร่อยมากแม่นบ่
ไข่เค็มอร่อยมาก
แมนบอ
แม่นบ่
แมนค่ะ
แมนบอเออแมน
แม่น
แมนค่ะอืม
บอเออต้องแมนได้บอแมนก็ต้องแมนได้หนู
อ่า
อืม
บังคับแมนบอ
อืม
แม่นบ่
อาจารย์แอลแมนบออาจารย์แอล
แมนค่ะ
ยังไม่ได้กิน
ไม่ไม่ถูก
กำลังแกะค่ะอร่อยค่ะอืม
เพราะฉะนั้นกำลังแกะ
<laughs> อร่อยค่ะเลยเพิ่งแกะ
ยังไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อืม
ไม่อยากกินก็ต้องกินนะคะตอนนี้เพราะกล้องกล้องมองอยู่
อืมอุ้ย มันเยิ้มอื
อุ้ยเลิศนะชาม
ม ฉ่ำมากสั่งเลยค่ะแม่แม่ค่ะ
สั่งได้นะคะบ้านอุ้มนะค
จอง
pre-order ค่ะ
ะ
หมดแล
พังอุ้ม้บุญนะคะ
วบ่ทันได้เฮ็ด
จองไว้
pre-order ค่ะ
ครึ่งเดือน
สั่งเลย pre-order ค่ะเป็น pre-order ที่แม่แม่อ่าแม่ขายอยากขายตอนไหนก็จะขายนะคะเราเราเราระบุเวลาไม่ได้ค่ะ
อ่า pre ไว้ก่อนค่ะ อืม
แค่จองไปก่อน
จองไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่มีไข่เลย
ต้องไว้ก่อน อืม
บ่ทันได้มีไข่ดองเลยบ่กันนะ
เป็ดไข่ไม่ทันค่ะตอนนี้
อืม
เออทางที่ดีเราน่าจะเลี้ยงเป็ดเนาะเราจะไม่ได้ลงทุน
เออใช่แล้วก็เลี้ยงเป็ดด้วยเลย
ค่าค่าเรียกแม่สิบหลายก็ค่าไข่วะ
แม่นอยู่
ค่าเลี้ยงเป็ดก็คือ
ก็คือ
หัวอาหารเป็ด
คาดว่า อันเฮาบ่ต้องแบบลงทุนหลายนะเฮามีไข่ของเฮาเองจังซี่นะเฮาลงทุนแต่แค่โตเป็ด
อืม อืม
หัวอาหารเป็ดจะไม่แพงกว่า
อาหารเป็ด
อาหารเป็ดก็ให้กินยาน้ำกันกับสร้างไปเลย
เออ
หัวอาหารเป็ดจะไม่แพงกว่าค่าซื้อไข่วะ
นะ เสร็จแล้วก็ขายตัวพร้อม
เออ
เอาเป็ด
อ่า
ลาบเป็ดลาบเป็ด
อืม
เป็ดนี่มันแหบตัวครับว่า แหบแหบอย่างเดียว
แมน
ห้องกินอย่างเดียว
กินทั้งวัน
มีแต่หมดอย่างเดียว
อุ้มลำคาญเนี่ยมันเก็บเก็บทั้งวัน
อืม ให้อุ้มเลี้ยงไงไล่เป็ดเข้าแล้วคอกเข้าเล้า
บ่ อุ้มอุ้มไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยงดอกไม่ได้เลี้ยงยากนู่นมีตังมีทองผุน
เนาะ ใครพ่อใหญ่อุ้มบ่ได้เฮ็ดยาก
จากร้อยตัวเอ้าทำไมมันลดลงเรื่อย
เข้มแล้ว ใครไม่ใหญ่อุ้มเข้มแล้ว
สามีนี่
ๆอืม เผลอๆไปชวนไวไลน์มาด้วย
อืมมาช่วยกันไล่
เออ
วันนี้อยากกินลาบเป็ดนะเอาไปไล่กับปูผ่านมา
เฮ้ยมีเพชรมีเพชรตัวหนึ่งนี่
เหรอ
เออ
นี่เห็นได้ข่าวว่าไปขโมย
ตัวตึงบ้าน
ตัวตึงบ้านอุ้ม
บ้านอุ้มเออ
อืม
ไปขโมยอะไรนะหมูบอกหมูแดดเดียวเขาบอก
เออหมูแดดเดียว
ไปขโมยของไผ่
เขาตากไว้เนี่ย
นี่ก็ตากกันได้หมูแดดเดียว
ขโมยมาเบิดเลย
เอ้า
เพศนี่บอก
บ่บ่แม่นหมูงัวมื้อนั้นเพิ่นอันเออ
เนื้อเนื้อเนื้อเกมนี่บอก
เนื้อวัวน่ะ
เอามาตากแดดเฮ็ดเนี่ย
โอ
เออ้
ย
ตายแล้ว
จากนั้นมาก็จับผูกอย่างเดียว
ได้เหมาเขา
อืม
ได้เหมาเขาเลย
ไปพูดเลย
ตากต่ำเหรอ
ว่าจะตำอยู่
เออว่าต้องตากสูงๆวะ
ถ้าตำแห้งก็ดึงคือวานแล้ว
อุ่นแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาตากตากคอนโดไงมันเป็นชั้นแล้วมันก็เออ
อ๋อมันก็ยาวมันก็
ห้อย
เออ
ดึงลงมาได้
อืม
อันบ่คือตาก
เบิดแพงเลยบอก
อืม
ก็สิหมดแล้ววะ <laughs> ของเขาก็ขาดพร้อม
อ่ะโอเคค่ะแม่แม
<laughs> พอดีเลย
่
ใช้ทั้งเนื้อใช้ทั้งคอนโด
หนูขออนุญาตลงไหลด้วยค่ะเด้อ
อืม
ใส่อะไรประเทศนี้ปีจังใดประเทศ
อืม
หาหม่องออกบ่ได้
อืม
มันออกจังใดนี่ เออ ขออนุญาตนะคะ อืม
เอาอิ่มกันแล้วบ่
ยังไล่สดอยู่
อ๋อ
เป็นหยังสิเจ็บเลยแม่นบ่
อืม
ขอบคุณแม่แอลขอบคุณแม่โซและขอบคุณแม่บีนะคะ
กินข้าวแล้วก็ห้องกันไปหน้าบัดนี้ไปดำหน้าบัดนี้
อืมสิไปดับ
บอกไม่เหมือนมันมา
<laughs> เอาแล้วว่าอ่อยมัดหนึ่งก็จะกินหมดไว้แท้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อนี้ คาดว่าสิตกอีกอยู่แล้วค่ะ ขี้ฟ้าลอยมาแล้ว นี่นะคะ มาดูลูกสาวนะคะสาวอุ้มบุญ มนโอกโลกอยู่พี่น้อง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ ครูเอล พี่โซ และก็ แม่บีนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่แวะเข้ามาหาอุ้มนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ